ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ก็มาต่อกันที่ สูตรแต้มนะครับแต้ม10หน่วยบนนะครับผม ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็หลุดเป็น1สูตรนะครับสูตรใหม่หลุดนะครับสูตรเก่ายังเดินต่อนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผม ก็สำหรับแต้ม10หน่วยบน ของงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมนะครับของงวดนี้นะครับผมจะมีสูตรใหม่อีก1สูตรนะครับที่ลงไว้ให้นะครับผม นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูสูตรกันนะครับผม คำเตือนนะครับสูตรหวยจะเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สูตรหวย เป็นการคำนวณตามสถิติเลขที่เคยออกนะครับผมนั้นเราไปดูสูตรกันเลยนะครับผม ครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับผม16 ตุลานะครับผม แต้ม10หน่วยบนนะครับผมงวดที่ผ่านมา เลขที่ออกนะครับคือ015นะครับ จะเป็นแต้ม6นะครับแต้ม6นะครับผม แต้ม6นะครับ สำหรับสูตรนี้เข้าอยู่นะครับผมแต้ม เข้านะครับ ก็เราไปดูงวดใหม่กันเลยนะครับงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับผม สูตรนะครับสูตรเราใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นสำหรับสูตรนี้นะครับ หลักหมื่นของงวดที่ผ่านมาก็คือ8นะครับ8บวกด้วยหลัก10ครั้งที่2นะครับ10ครั้งที่2ของงวดที่ผ่านมาก็คือ6นะครับผม6นะครับ8บวก6ได้14นะครับเอา4นะครับ สำหรับสูตรนี้เลขคงที่นะครับก็จะเป็น0 1 2 4 9นะครับ0 1 2 4 9นะครับเลขคงที่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผม4บวก0ได้4นะครับ4บวก1ได้5นะครับ4บวก2ได้6นะครับ4บวก4ได้8นะครับ4บวก9ได้13นะครับผม สำหรับสูตรแต้ม10หน่วย10หน่วยบนสูตรเลขนะครับผมเราก็จะได้เลขเด่นนะครับก็คือ4 5 6 8 3นะครับผมสำหรับสูตรนี้เราก็มารอดูผลออกกันนะครับผมนะครับ สูตรนี้ยังตามได้อยู่นะครับผมก็ลองตามดูนะครับ สูตรที่2นะครับผมที่ผมวางใหม่งวดที่แล้วนะครับผม สูตรนี้หลุดนะครับผมเลขที่ออกก็คือ051นะครับ แต้มที่ได้ก็คือแต้ม6นะครับผมแต้ม6นะครับ สำหรับสูตรนี้ผิดนะครับผม สำหรับสูตรนี้ก็ขอตามอีกหนึ่งงวดนะครับผมถ้างวดนี้ยังไม่เดินนะครับก็ทิ้งนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เราใช้หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนของงวดที่ผ่านมานะครับ1ครับ1บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่4นะครับหลักหน่วยครั้งที่4ของงวดที่ผ่านมาก็คือ5นะครับ1บวก5ได้6นะครับผม มาบวกกับเลขคงที่ของสูตรนี้ก็จะเป็น0 1 2 4 6นะครับผมนะครับ6บวก0นะครับได้6นะครับ6บวก1ได้7นะครับ6บวก2ได้8นะครับ6บวก4ได้10ก็คือ0นะครับ6บวก6ได้12นะครับเอา2นะครับ ครับ สำหรับสูตรที่2นะครับเลขที่ได้นะครับก็จะเป็น6 7 8 0 2นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมแนะนำให้ดูไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องเอาไปใช้นะครับเพราะมันหลุดนะครับเผื่อมันหลุดต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมนะครับ ก็ใช้สูตรที่ยังเดินนะครับคือสูตรนี้นะครับผม นะครับลองใช้สูตรนี้ดีกว่านะครับผม4 5 6 8 3นะครับสูตรนี้ยังเดินนะครับผม งั้นเราไปดูสูตรใหม่กันนะครับ สูตรแต้ม10หน่วยบนนะครับสูตรใหม่นะครับผมก็สูตร ทำมาพร้อมกันนะครับผมนะครับแต่ก็รอดูไปก่อนนะครับเพราะมันเป็นเพิ่งเอามาลงนะครับผม ก็สำหรับสูตรนี้นะครับเราจะใช้สูตรที่ก็คือ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนของงวดวันที่16ตุลาก็คือ8นะครับ บวกด้วยหลักแสนนะครับก็8นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักแสนนะครับคือ8นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างก็คือ5นะครับ5สำหรับสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักแสนแล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับผมนะครับ ครับ8บวก8ได้16นะครับเอา6บวก8 6บวก8ได้14นะครับเอา4บวก5ได้9นะครับ ครับดึง9ลงมานะครับบวกกับเลขคงที่สำหรับสูตรนี้นะครับก็จะเป็น1 2 5 7 8นะครับผมนะครับ9บวก1ได้0นะครับ9บวก2ได้11นะครับ1นะครับ9บวก5ได้14นะครับเอา4 9บวก7ได้16นะครับเอา6 9บวก8นะครับได้17นะครับเอา7นะครับ ผลที่ออกนะครับ งวดที่16ตุลาก็จะเป็น051นะครับ ก็จะได้แต้ม6นะครับ แต้ม6นะครับสำหรับสูตรนี้ ครับ เข้านะครับ สูตรแรกเราใช้ได้แต้ม2นะครับเราเข้า2นะครับสูตรที่2เราได้แต้ม6นะครับเข้า6นะครับ นั่นเราไปดูของงวดประจำวันที่1พฤศจิกากันเลยนะครับผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราใช้หลักแสนนะครับ2นะครับ บวกด้วยหลักแสนก็คือ2นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักแสนนะครับก็คือ2นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลัก10ล่างนะครับก็คือ3นะครับผม นะครับ2บวก2ได้4นะครับเอา4บวก2ได้6นะครับเอา6บวก3นะครับได้9นะครับ9นะครับ เข้ามาบวกกับเลขคงที่ของสูตรนี้ก็คือ1 2นะครับ2 5 7 8นะครับผม9บวก1ได้0นะครับ9บวก2ได้1นะครับผมได้11 9บวก5ได้14เอา4นะครับ9บวก7ได้16เอา6นะครับผม9บวก8ได้17นะครับเอา7นะครับ สำหรับสูตรนี้เราก็มารอดูผลออกกันนะครับว่าจะออก แต้มอะไรนะครับสำหรับงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมนะครับ ก็ สำหรับสูตรแต้มนะครับผมแนะนำให้ใช้สูตรนี้ก่อนนะครับผมนะครับ ให้ใช้สูตรที่ยังเดินเป็นหลักก่อนนะครับที่ทุกท่านได้เห็นว่ามันยังเดินงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับงวดนี้ที่ผมให้นะครับให้ใช้ก็คือ4 5 6 8 3นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมว่าน่าใจสุดนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่เข้า มาดูนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณครับ